ทำอะไร มาย่างหมูให้ผม
อ๋อมาที่ไหนอ๋อไม่ได้มา
ติดหนี้บุญคุณ
ยังไม่ได้เสียงอ้อเลยอ้ออ้อยังไม่ได้มา
ขอเสียงนะครับ
นะก็ยังไม่ได้มา ก็ยังไม่ได้มาอยู่ มาแล้วอ้ออ้อถึงแล้วอ้อถึงแล้วเว้ย
เป็นคนพูดไม่เก่ง แต่กินเก่ง
เอาคุณไม่ใครเก่งจะรักหัวใจหรือเปล่า
หลายคนสงสัยทำไมมีคนสงสัยเยอะจริงวะ หลายคนไม่สงสัยแต่ผมอยากรู้อยากบอกให้รู้ มาทำอะไร ย่างหมูให้กิน ดีใจมากที่มีคนย่างให้กินวันนี้ไม่หมูย่างไงย่างไม่เป็นเลย
เรารักพุทธไงเรารักพุทธเรารักพุทธ
หลายคนสงสัยว่าเขาชอบ ผู้หญิงผู้ชายวันนี้เขามาคำตอบเราครับผม
อ๋อได้ได้หมดค่ะ
ได้หมด
ถามมันเองว่ามันเป็นคนแก่หรือเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก๊กเก๊กสวยก่อนค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพร้อมค่ะพร้อมพร้อม
มีผลไม้อยู่สองชนิด อันแรกแตงโมกับสับปะรดเขาจะเลือกอะไร
เอาสับปะรดเบื่อแตงโมแล้ว
วันนี้พอแล้วมา นะครับสำหรับรายการของเรานี้ออกออกอากาศทั่วโลกนะฮะ
พอแล้วพอแล้วแบตหมดแล้ว
เราจะมาสัมภาษณ์แบบภาษาอังกฤษเลยนะครับผม
เฮ้ยวุฒิปิดรายการวุฒิปิดรายการ
Hello Good afternoon
นี่ถามที่ประเทศมันเรียกอะไรเนี่ยนะ
ขอโทษนะฮะเขาไม่เคยทิ้งบ้านเกิดครับผมโตโกตรินิแดดแอนโทวิโกเขาส่งเงินไปช่วยคนตลอด
เจ็ดพันบาทมั้ง
เจ็ดพันบาท
เฮ้ยวุฒิปิดรายการปิดรายการแบตหมดแล้ว
ยังไม่ปิดครับผม
เอาแบต
แต่ก็เราขอปิดให้อีนี่แล้วกันนะฮะ
มึงอัพโหลดลง ยูทูบ อะกูว่าต้องมีครึ่งชั่วโมงกว่า
คุณโค้ชสนสนใจโน้ตหน่อย
หลายคนสงสัยว่า ทำไมมันเตี้ย
ไอ้
วันนี้มันจะมาบอกให้เราฟังครับผม
กูเอามาใส่นมก่อนเนี่ย
ยืนค่ะยืน ยืน
อ่านางไม่ได้ค่ะอย่าอย่าพูดเรื่องนมนะกูขอกูขอ
ยืนค่ะยืน ยืนค่ะยืนยืน
เรื่องนมเราไม่พูดเพราะมันไม่มีให้พูด
เยี่ยมเลยเต็มตามเลยวะ
ผู้หญิงคนนี้ครับผม
เล่นไม่ถูกครับเล่นไม่ถูกเจอตัว
ผู้หญิงคนนี้
ไอ้นี่แย่งซีนเลย อย่ากู เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ผู้หญิงคนนี้ครับผม
ดูมือดูมือดูจับจ้วงด้วยจ้าเพื่อนจ่าจับจ้วงผมนะคะ
พี่บูธเดี๋ยวกูกลับด้วยนะ
เด็กกูกลับด้วยครับผม สมัยก่อนครับผมเขาไม่เป็นคนที่ว่าไม่ใช่คนเตี้ย แต่มันเกิดเหตุการณ์อะไรครับผมเขาเตี้ยครับ
ไม่รู้ครับ
วิ่งครับผม วิ่งผลัดสี่คูณสี่
จ้า
กีฬาสีสมัยปสอง วิ่งไปได้ร้อยเมตร
ล้มครับ
ล้มขามันดันเข้าไปเข่าหายครับผมในเรื่องไทย ชีวิตมันเกิดมามีเข่าไหมไม่มีเข่า
มีครับ มีทั้งข่าวมีทั้งนมครับ
มันไม่เคยคานเข่าให้ใครเห็นครับมันไม่มีเข่า
โสดครับโสดครับโสด
ตอนนี้เขากำลังโสดครับผม
ชอบกินเด็กครับ
ผู้ชายในอุดมคติครับผมหนึ่ง
ไง
อ้วน ดำ
กูก็ไม่รู้ที่ทางนั้นอ่ะ
พอแล้วครับ
แต่ช่วงนี้ขอให้มีอย่างเดียว
ยี่สิบสองครับ
ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญ
อ้วน ตาเล่นต่อดิ
จบแล้วครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
กับเรื่องราวที่เราพูดกันในวันนี้
หมดแล้วครับ ไอพิธีกรครับบ้านทำชมพู่ส่งออกครับ
ครับผม ตอนนี้มีหนี้นะฮะสนใจติดต่อได้เลยนะครับผมเราเซ็งกิจการแล้วนะฮะขอบคุณครับผม
มี เอาละวันนี้สวัสดีค่ะ